กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพฮักทุกท่านของลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคีครับ เจ้านี้ลุงตื่นมาปาดโรปะครับบรรยากาศแบบหน้าหนาวครับ โอ้มีหมอกมีเหมยลงเต็มกลางต้งกลางนาเลยมีความตื่นเต้นเพราะว่าอ่าหลังจากหน้าหนาวปีแล้วมาจนถึงปีนี้มาหันหมอกวันนี้แหละครับ เหมือนหน้าหนาวขนาดแสดงว่าปีนี้หน้าหนาวน่าจะมาเวยนะครับ ไปพอบรรยากาศหมอกรอบๆสวนลุงขี้เมากันเลยนะครับ โอ้หมอกเตะหมอกว่าครับ เอฟ ซี ที่เคารพฮักทุกท่านครับ ตื่นเจ้ามาหันบรรยากาศเจอี้เนี่ยโอ้หม่นอกหม่นใจเนอะครับ อากาศดีขนาดรอบๆสวนวันนี้หมอกลง เต็มตรงเต็มนานี่ครับ อากาศเย็นสบาย ธรรมชาติแต้ๆนะครับ โอ้เป็นหมอกเป็นเหมยครับ ตั้งใดเป็นเจอี้พ่องกอหมอกเหมยตั้งใดมีพ่องนะครับ ตักตายกันเข้ามา บรรยากาศเหมือนหน้าหนาวจะได้จะอันแล้วก็เย็นเลยนะครับ เย็นเหมือนหน้าหนาวจะได้จะอันเลยดูพอเนี้ยครับ แสงอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นขอบฟ้านะฮะอืมพอเถอะครับบรรยากาศ แสงตะวันโผล่ขึ้นขอบฟ้า ความสว่างไสวทั่วปฐพีในยามเจ้า ขอให้สิ่งดีๆครับ ได้เกิดขึ้นกับ เอฟ ซี กับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป สิ่งดีๆได้เกิดขึ้น ความสว่างไสวในหน้าที่การงาน ความสว่างไสวในชีวิตปะแต่สิ่งดีๆที่สว่างไสวรุ่งโรจน์นะฮะทุกอย่างราบรื่นเหมือนตะวันที่โผล่ขึ้นขอบฟ้าของวันนี้นะครับ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่เคารพฮักทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเด้อสู้สู้สู้นะครับ ดูแลสุขภาพกันตัวครับ ด้วยความปรารถนาดีจากลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคีครับผม สวัสดีครับ